ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับข่าวนี้เรามาดูความน่ารักของน้องพราวตะวันนะคะ ลูกสาวของแม่ยุ้ยจิรนันท์นะคะ โอ้โห มาแบบก๊อปพ่อมาเต็มๆเลยนะคะ คนเป็นแม่ถึงกับน้อยใจน้องพราวตะวันไม่ต้องเอาพ่อทันมาหมดก็ได้ค่ะ เรียกได้ว่าสร้างรอยยิ้มและความสดใสได้ตลอดเวลาจริงๆนะคะสำหรับน้องพราวตะวันลูกสาวสุดที่รักของแม่ยุ้ยจิรนันท์นะคะ กับสามีหนุ่มทันธนากร ที่เรียกว่าทำหลายคนตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเห็นเลยก็ว่าได้ ล่าสุดยุ้ยจิรนันท์ก็ได้ออกมาเผยภาพของน้องพราวตะวันนะคะ เปรียบเทียบกับพ่อทัน พร้อมเขียนแคปชั่นออกมาในแนวแบบน้อยใจนิดๆ รอยยิ้มและแววตานั้นไม่ต้องเอาพ่อมาหมดก็ได้นะคะวันพราวตะวันน้องตะวันลูกรักของพ่อทันและแม่ยุ้ยงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ ต่างก็เข้ามากระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ อาทิว่าฝาแฝดมากๆ แกะกล่องเลยค่ะ สำเนาถูกต้องทั้งแววตา ทั้งปากเลยค่ะ ก๊อปปี้มากันนะคะ ตรงปกเลยหนูตะวันเป็นต้น ก็เรียกว่าเห็นภาพแล้วก็ไม่มีคำเถียงใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เพราะเหมือนกันมากจริงๆ น้องพราวตะวันนะคะ กับคุณพ่อเหมือนแกะกล่องมาจริงๆ สำเนาถูกต้องจริงๆเลยค่ะ น่ารักน่าชังมากนะคะ สำหรับลูกสาวสุดน่ารักหัวแก้วหัวแหวนของแม่ยุ้ยจิรนันท์และพ่อทันธนากรนะคะ เราไปชมภาพกันเลยค่ะว่าจะเหมือนขนาดไหนนะคะ โอ้โห รับรอง ถ้าใครได้เห็นภาพนี้แล้วต้องร้องเป็นเสียงเดียวกันแน่นอนค่ะว่าเหมือนกันจริงๆค่ะ อยากจะแกะกล่องมาเลยนะคะ เราไปชมภาพน่ารักน่ารักของน้องพราวตะวันด้วยกันเลยค่ะ